สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับความบันเทิงไปกับ Love Novel Channel by นุชกันอีกเช่นเคย วันนี้นุชมาพร้อมกับนิยายรักเรื่อง เพลงรักเสน่ห์ร้อน เสนอเป็นตอนที่ 24 ค่ะ มาดูกันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อธัญญาเริ่มยั่วยวนเมคิน เธอจะทำสำเร็จหรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ตามไปฟินกันต่อกับนิยายเรื่องนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ บทที่ 24 เมื่อทุกคนเดินทางมาถึงมาลดีฟต่างก็แยกย้ายกันเข้าที่พัก โดยประกรณ์จัดให้อินทัศน์พักอยู่กับณัฐิชาตามที่เขากระซิบขอ ส่วนธัญญาเขาก็ให้พักบ้านหลังเดียวกับเมทิน เมื่อนำของไปเก็บในที่พักเสร็จเรียบร้อย เธอก็เดินออกมายืนมองวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม การทำงานจะเริ่มต้นขึ้นในวันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนสามารถพักผ่อนกันได้ตามอัธยาศัย ธัญญานั่งพักตามสบาย พร้อมหนังสือนิยายเล่มหนึ่ง อ่านไปอ่านมาก็รู้สึกง่วง จึงล้มตัวลงนอน หนุนหมอนที่เธอหยิบติดมือมาด้วย และหลับไปที่ระเบียงที่พัก เมคินเห็นว่าอีกฝ่ายเงียบผิดปกติก็เลยเดินออกมาดู แล้วก็พบว่าเธอหลับอยู่ที่ระเบียง เขาจึงกลับเข้าไปนำงานมานั่งทำข้างเธอ โดยมีโน้ตบุ๊กคู่ใจ และแฟ้มงานอีกเล็กน้อยติดมือมาด้วย อีกมุมหนึ่งของบ้านพักอีกหลังหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านพักของเมคินมากนัก อินทัศน์ชวนณัฐิชาไปเดินเล่นริมทะเลด้วยกัน ซึ่งหญิงสาวก็ไม่ได้ปฏิเสธ เขากะว่าวันนี้เขาจะมอบสร้อยทองคำขาวพร้อมจี้เพชร ที่เขาออกแบบและสั่งทำมาเป็นพิเศษสำหรับเธอโดยเฉพาะ เขาหยิบมันใส่กระเป๋ากางเกงไปด้วย ทั้งคู่เดินจูงมือกันมาตามชายหาดในยามแดดร่มลมตก บรรยากาศเป็นใจให้กับเขา อินทัศน์พาเธอไปหาที่นั่งคุยกัน เขามองเธอบ่อยครั้ง เหมือนมีอะไรจะพูด แต่ก็ไม่ยอมพูดณัฐิชาอดรนทนไม่ไหวเลยหันไปถามเขา คุณมีอะไรจะพูดกับฉันหรือเปล่าคะ ทำไมเอาแต่จ้องหน้าฉันแบบนี้ล่ะคะ หรือว่าหน้าของฉันเลอะอะไร เธอพูด พร้อมกับใช้หลังมือเรียวบางลูบไล้แก้มของตนเอง ไหนมา ผมดูให้ อินทัศน์ทำทีเป็นจะช่วยดูว่ามีอะไรเลอะที่ใบหน้าของเธอหรือไม่ และเขาก็ใช้โอกาสตอนที่เธอเผลอหอมแก้มซ้ายขวาของเธอ แก้มของแฟนผมนี่หอมจังเลย พอณัฐิชารู้ว่าตัวเองโดนหลอก ก็หันไปหยิกที่ต้นแขนของเขาอย่างแรง ชายหนุ่มแกล้งร้องโอดโอย ทั้งที่ไม่ได้เจ็บมาก เขาแกล้งสูดปากด้วยความเจ็บ และก็ลูบตรงรอยที่เธอหยิก มือหนักชะมัด ดี สมน้ำหน้า คุณอยากชอบเอาเปรียบฉันดีนะถ้าคราวหน้าคุณมารังแกฉันอีกแล้วก็ฉันจะทำยิ่งกว่านี้อีก อยากรู้ไหมว่าฉันจะทำยังไงฉันก็จะต่อยคุณให้หน้าแหกไปเลยจะได้เข็ด ณัฐิชาลุกขึ้นยืนพร้อมกับส่งกำปั้นยื่นไปตรงหน้าอินทัศน์มีผลทำให้เขาร้องโอดโอยผู้หญิงอะไรหน้าตาก็สวยดีอยู่หรอกแต่ว่าใจร้ายที่สุด มัวแต่พูดออกนอกเรื่องอยู่นั่นแหละตกลงคุณมีอะไรจะพูดกับฉันก็รีบพูดมามัวแต่จ้องหน้าฉันอยู่ได้การที่ผมนั่งมองหน้าคุณมันทำให้คุณรู้สึกเขินงั้นเหรอ รู้แล้วยังจะมาถามอีก เขายิ้ม พร้อมกับรีบพูดเข้าประเด็นสำคัญ ผมมีของจะมอบให้คุณ ของอะไรแล้วให้ทำไมคะ ให้เพราะผมอยากจะให้ไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลอื่น แล้วอินทัศน์ก็หยิบกล่องของขวัญกำมะหยี่ที่เขาเตรียมมายื่นให้เธอณัฐิชายื่นมือออกมารับกล่องใบนั้น อยากรู้คุณก็ลองเปิดดูสิผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าคุณจะชอบไหมณัฐิชาเปิดกล่องออกดูแล้วเธอก็พบว่ามีจี้เพชรพร้อมสร้อยอยู่ในกล่องนั้นเธอหยิบมันขึ้นมาดูด้วยดวงตาเป็นประกาย สวยจังเลยค่ะคุณสั่งทำเหรอคะ ใช่ครับผมออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับคุณโดยเฉพาะเลยนะคุณชอบไหม ชอบค่ะชอบมากขอบคุณนะคะ มาผมจะใส่ให้คุณเอง อินทัศน์หยิบสร้อยจากมือของเธอมาบรรจงสวมให้หลังจากที่เขาสวมสร้อยให้เธอเสร็จแล้วเขาก็ถือโอกาสจูบไซ้ซอกคอเธอเพื่อสูดกลิ่นหอมจากคอละหงและบ่าบอบบางของเธอ จากนั้นก็กอดเธอไว้จากเบื้องหลังเขาก็ซิบบอกเธอว่าเขาดีใจที่เห็นเธอชอบของขวัญที่เขามอบให้ ณัฐิชาก้มลงมองสร้อยที่เขาเพิ่งจะสวมให้เธอหยิบจี้ขึ้นมาดู มันเป็นจี้รูปกุญแจพร้อมหัวใจดวงเล็กๆหัวใจดวงนี้ของใครกันคะ จี้รูปกุญแจพร้อมหัวใจของผมถ้าอย่างนั้นฉันจะใช้กุญแจดอกนี้เปิดหัวใจของคุณ และผมก็หวังว่าคุณจะเก็บรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้เป็นอย่างดี เพราะผมมอบหัวใจของผมให้คุณไปแล้วกรุณาหมั่นคอยดูแลหัวใจของผมด้วยนะครับ ทั้งคู่ยิ้มให้กันและกัน ขอบคุณนะคะมันสวยมากเลยค่ะแล้วทั้งคู่ก็เดินกลับที่พักไปสมทบกับทุกคนเพื่อที่จะไปรับประทานอาหารเย็นพร้อมกัน อาหารที่เพื่อนของเขาสั่งมารับรองมากมายจนกินสัก20คนก็ไม่หมดปกรณ์พาเมคินอินทัศน์และสองสาวพัสเกิลแยกออกมานั่งกินตามลำพัง ในขณะที่นั่งกินอาหารด้วยกันนั้นปกรณ์ได้พูดถึงกำหนดการในวันพรุ่งนี้เขาจะเริ่มถ่ายภาพนิ่งเวลาประมาณ 8 โมงเช้า โดยจะแยกเป็น2กองเพื่อความสะดวกในการทำงานและไม่ให้เสียเวลา อินทัศน์สังเกตเห็นธัญญากินน้อยจึงเอ่ยปากถาม คุณอิ่มแล้วเหรอครับธัญญาทำไมคุณกินน้อยจังเป็นอะไรหรือเปล่า ฉันสบายดีค่ะทำไมคุณถึงถามฉันแบบนั้นล่ะคะ เพราะช่วงนี้ผมไม่เห็นคุณร่าเริงเหมือนเคยฉันไม่เป็นอะไรหรอกค่ะเพียงแค่รู้สึกเหนื่อย พวกคุณใช้งานฉันหนักคนนะคะไม่ใช่เครื่องจักรมันก็ต้องมีเหนื่อยมีล้ากันบ้าง ฉันไม่เหมือนกับเพื่อนของคุณที่นึกว่าตัวเองเป็นเครื่องจักรทำงานโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยไม่จำเป็นต้องพักผ่อนและฉันก็ไม่มีคนคอยดูแลเอาใจใส่เหมือนทิชานี่คะ ธัญญายักคิ้วให้อินทัศน์อย่างล้อเลียน ในขณะที่เมคินเงยหน้าขึ้นมามองเธอที่คุณแขวะผมเหรอ คุณรู้ด้วยเหรอคะฉลาดจังเลย ธัญญาเอามือเท้าคางไว้ใกล้ๆใบหน้าของเขาเธอยิ้มให้เขาอย่างล้อเลียน ฉันอยากมีแฟนที่ฉลาดแบบคุณบ้างคุณบอกฉันหน่อยได้ไหมคะว่าฉันต้องทำยังไงฉันถึงจะได้เป็นแฟนกับคุณเอ้ยฉันพูดผิดค่ะที่จริงฉันต้องพูดว่าจะต้องทำยังไงฉันถึงจะได้มีแฟนที่ฉลาดแบบคุณ ปกรณ์หันไปสบตากับอินทัศน์และแอบยกนิ้วโป้งให้อินทัศน์ว่าผู้หญิงคนนี้ยอดจริงๆทำไมคุณชอบพูดจาไร้สาระอยู่เรื่อยเลยธัญญา คำชมของคุณนี่แปลกดีนะคะแม่ถ้าเป็นผู้ชายอื่นมาพูดกับฉันแบบนี้ฉันจะไม่ยอมหรอกนะคะแต่เพราะเป็นคุณฉันเลยโอเค ในขณะนั้นเองธัญญาหันไปเห็นสร้อยที่ณัฐิชาสวมใส่อยู่เพราะนั่งอยู่ตรงข้ามกันสร้อยและจี้เพชรที่เห็นมันโดดเด่นและสวยงามจนเธอต้องเอ่ยปากชม คุณซื้อสร้อยใหม่เหรอคะทิชาสวยจังเลยค่ะคุณเลือกเก่งนะคะ ฉันไม่ได้ซื้อสร้อยเส้นนี้เองหรอกค่ะคุณทัศน์เขาเป็นคนมอบให้ณัฐิชาตอบธัญญาเสียงเบาแต่ทุกคนในโต๊ะต่างก็ได้ยินกันอย่างชัดเจนธัญญาเมคินและปกรณ์ต่างก็พร้อมใจกันหันไปมองที่อินทัศน์คุณมีรสนิยมดีแบบนี้เองคุณทัศน์ ผู้หญิงถึงได้หลงรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น สาวๆที่ว่า คงไม่รวมคุณด้วยหรอกนะธัญญา มันต้องไม่รวมฉันแน่นอนอยู่แล้วค่ะแต่ไม่ใช่เพราะคุณไม่ดีหรอกนะคะเพียงแต่ว่าฉันสนใจผู้ชายอื่นก่อนแล้วอีกอย่างคุณก็เป็นแฟนของเพื่อนฉัน เมื่อทุกคนรับประทานอาหารเสร็จ ปกรณ์ก็บอกให้ทุกคนกลับไปพักผ่อนเพื่อเก็บแรงไว้สำหรับการทำงานในเช้าวันพรุ่งนี้จากนั้นต่างก็แยกย้ายกันกลับเข้าบ้านพัก ในขณะที่ณัฐิชาและอินทัศน์นอนหลับอยู่นั้นธัญญากลับนอนไม่หลับ อาจเป็นเพราะเธอได้นอนพักไปเมื่อตอนบ่ายหญิงสาวกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่บนเตียงทำอย่างไรก็นอนไม่หลับสักทีสุดท้ายจึงตัดสินใจลุกขึ้นพร้อมกับหยิบเสื้อคลุมมาสวมทับและคิดว่าน่าจะไปดูชายหนุ่มที่อยู่ข้างห้องของเธอว่ากำลังทำอะไรอยู่เท้าไวเท่าความคิดธัญญารีบเดินตรงไปยังห้องนอนของเมคินเธอเปิดประตูเข้าไปในห้องของเขาเบาๆและก็พบว่าเขากำลังนั่งอ่านแฟ้มงานอย่างคล่ำเคร่งอยู่บนโต๊ะทำงานที่อยู่มุมหนึ่งของห้อง และอยู่ไม่ไกลจากเตียงนอนมากนัก ชายหนุ่มไม่มีทีท่าว่าจะหันมาสนใจเธอแรกเริ่มเดิมทีนั้นเธอเคยคิดว่าเขาดูเย็นชาเหมือนน้ำแข็งขั้วโลกแต่พอนานวันเข้าเมื่อเธอมีโอกาสได้ใกล้ชิดเขาบางครั้งก็ได้มีโอกาสสัมผัสถูกเนื้อต้องตัวเขาความคิดของเธอก็เริ่มเปลี่ยนไป เพราะภายใต้ท่าทีที่เย็นชานั้นธัญญาค้นพบว่าเขาไม่ใช่คนเย็นชาจริงอย่างที่แสดงออกแต่ส่วนลึกแล้วเขามีความรู้สึก และดูเหมือนจะเป็นผู้ชายร้อนแรงด้วยซ้ำไป เพียงแต่เขาปกปิดสิ่งเหล่านั้นไว้ภายใต้ท่าทีที่เย็นชาสำหรับเธอเขาไม่ใช่น้ำแข็งขั้วโลกแต่เป็นเหมือนภูเขาไฟที่ไม่รู้ว่าจะระเบิดเมื่อไหร่ผู้ชายแบบนี้มีอะไรที่ชวนให้น่าศึกษาค้นคว้า อีกอย่างเวลาที่เขายิ้มหรือเขินอายดูแล้วมีเสน่ห์น่ารักไปอีกแบบธัญญาเห็นเขาไม่มีทีท่ารับรู้ถึงการมาของเธอหญิงสาวจึงมีความคิดแผลงๆอยากจะลองใจเขาเธอก็เลยเดินเข้าไปในห้องของเขาแล้วเรียกเขาด้วยน้ำเสียงที่คิดว่าเซ็กซี่เมฆคะธัญญาถ้าคุณไม่มีธุระอะไรก็ไปนอนซะอย่ามากวนผมเพราะผมจะต้องทำงาน เขาพูดโดยไม่เงยหน้าขึ้นมองธัญญาด้วยซ้ำและยังคงนั่งอ่านแฟ้มงานของเขาต่อไปแต่ธัญญายังคงยืนปักหลักนิ่งไม่ขยับเขยื้อนตัวไปไหนที่สำคัญเธอยังถอดเสื้อคลุมสีขาวตัวบางออกและปล่อยให้มัน หล่นไปอยู่แทบเท้าเผยให้เห็นว่าเธอนุ่งชุดนอนสีชมพูบางเบาจนมองเห็นชุดชั้นในสองชิ้นเล็กๆที่เธอสวมใส่อยู่เมฆแล้วก็ มีอะไร แล้วทำไมคุณจะต้องทำเสียงแบบนั้นด้วยเขาพูดพร้อมกับเงยหน้าขึ้นมองเธอ และก็ต้องตกตะลึงอยู่พักหนึ่งก่อนที่จะพยายามรวบรวมสติไม่ให้คิดอะไรกระเจิดกระเจิงไปไกลเมฆินได้แต่ร้องอุทานในใจว่าแม่คุณเอาแบบนี้เลยนะเล่นกันถึงขนาดแต่งตัวว่าวิวเข้ามาหากันถึงในห้องนอน ช่างไม่คิดเลยว่ามันอันตรายสำหรับตัวเองมากแค่ไหนช่างกล้าจริงๆ เขาได้แต่คิดในใจแต่สิ่งที่เขาพูดออกไปคือคุณคิดจะทำอะไรธัญญาคืนนี้ผมไม่มีเวลามาเล่นกับคุณหรอกนะผมมีงานที่จะต้องทำอีกเยอะธัญญาไม่สนใจกับคำพูดของเขาแถมยังถามเขากลับไปว่าเป็นไงคะฉันเซ็กซี่ไหมเมคินไม่ตอบคำถามแต่เดินมาหยิบเสื้อคลุมที่เธอถอดทิ้งไว้มายื่นส่งให้เธอแทนอ้าวใส่เสื้อนี้ซะ เธอรับเสื้อตัวนั้นมาสวมทับชุดนอนของตัวเองตามความต้องการของเขาจากนั้นเมคินก็เดินกลับไปนั่งอ่านแฟ้มงานต่อการกระทำที่เขาแสดงออกทำให้ธัญญาเสียความมั่นใจไปพอสมควร แต่เธอก็ไม่ย่อท้อหรือยอมแพ้ง่ายๆธัญญาเดินเข้าไปยืนด้านหลังเขาทำทีเป็นสนใจว่าเขากำลังอ่านอะไรอยู่และใช้ช่วงจังหวะที่เขาเผลอนั้นถกแฟ้มงานฉบับที่เขากำลังอ่านอยู่ในมือมาถือไว้พร้อมกับเดินไปนั่งที่เตียงอะไรอีกล่ะชายหนุ่มถามพร้อมกับเดินตามไปที่เตียงและพยายามแย่งแฟ้มงานในมือนั้นกลับคืนมาแต่ธัญญาไม่ยอมคืนให้อย่าแกล้งกันสิธัญญาเอาคืนมาผมกำลังอ่านอยู่นะ เขานั่งลงข้างเธอธัญญาได้ทีโอบบ่าของเขาเอาไว้และถามเพื่อเค้นหาความจริงจากปากของเขา บอกฉันมาคุณมีปัญหาใช่ไหม ปัญหาอะไรคุณต่างหากที่มีปัญหา ไม่ต้องมาทำเฉยๆเปลี่ยนเรื่อง ถ้าคุณไม่มีปัญหาทำไมคุณถึงไม่รู้สึกอะไรเลยล่ะบอกความจริงฉันมาคุณหมดสมรรถภาพทางเพศหรือคุณเป็นเกย์อย่างที่ฉันสงสัยจริงๆธัญญาพูดพร้อมกับมองหน้าชายหนุ่มราวกับจะจับผิดเขาผมไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นละธัญญาคืนแฟ้มเอกสารให้ผมเดี๋ยวนี้ ธัญญาทำหูทวนลมเธอไม่สนใจสิ่งที่เขาพูด งั้นก็พิสูจน์มาสิเธอพยายามผลักเขานอนลงบนเตียงแต่ไม่สำเร็จเพราะเขาเบี่ยงตัวหนี ไม่เอาน่าอย่าเล่นแบบนี้เขาเอ็ดเธอพร้อมกับพยายามดึงแฟ้มงานจากมือของเธอแต่ธัญญาไม่ยอมให้เขาทำแบบนั้นได้สำเร็จ พิสูจน์มาก่อนสิ ผมบอกแล้วไงว่าไม่เอาไม่เอาคุณฟังไม่เข้าใจหรือไง ธัญญาไม่ยอมหยุดเธอผลักให้เขานอนลาดลงกับเตียงแล้วก็ขึ้นไปนอนทับอยู่บนตัวเขาได้สำเร็จ และใช้มือที่ว่างอยู่ลูบไล้ไปตามใบหน้าของเขาก่อนจะหยุดอยู่ที่ริมฝีปากเมคินปัดมือของเธอออก ผมเคยบอกคุณหลายครั้งแล้วนะธัญญาว่าของแบบนี้ผู้ชายต้องเป็นฝ่ายเริ่มจากนั้นก็ดึงตัวเธอเข้ามาจูบอย่างเร่าร้อนและก็ใช้ช่วงจังหวะที่เธอเผลอดึงแฟ้มงานของเขากลับคืนไปก่อนจะปล่อยให้เธอเป็นอิสระ หมดเวลาของความสนุกแล้วคืนนี้ผมยังต้องทำงานอีกนานส่วนคุณก็กลับไปนอนพักที่ห้องของคุณ ธัญญาลุกเดินตรงไปที่ประตูแต่ก่อนที่เธอจะเปิดประตูเธอก็เกิดเปลี่ยนใจวิ่งกลับมาจูบปากเขาเบาๆ ฉันเคยคิดว่าคุณจะจูบเก่งแค่ไหนกันนะที่จริงฉันก็พอจะรู้คำตอบมาบ้างแล้วแต่เพิ่งจะมาแน่ใจในคืนนี้ว่าคุณเป็นผู้ชายที่จูบเก่งใช้ได้ คืนนี้ฉันต้องนอนหลับฝันดีแน่เธอพูดพร้อมกับหลิ่วตาให้เขา แต่คุณรู้อะไรไหมธัญญาคุณเป็นลูกศิษย์ที่ไม่ได้เรื่องผมสอนเท่าไหร่คุณก็ไม่เคยจำแทนที่เธอจะโกรธแต่กลับทำสีหน้าทะเล้นใส่เขา งั้นเหรอคะถ้าอย่างนั้น ฉันคงจะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญอย่างคุณสอนและทบทวนบทเรียนให้ฉันบ่อยๆซะละเมคินส่ายหัวกับคำพูดกากันของเธอมันช่างตรงกันข้ามกับท่าทางของเธอจริงๆ จากที่เขาจูบเธอเมื่อกี้ทำให้เขารู้ว่าธัญญาไม่ค่อยประสีประสากับเรื่องแบบนี้มากนัก ได้แต่คงจะไม่ใช่ตอนนี้เพราะตอนนี้ผมยุ่งมากส่วนคุณก็ควรจะกลับไปนอนได้แล้วพรุ่งนี้จะต้องถ่ายแบบกันแต่เช้า โอเคฉันไปนอนก่อนก็ได้คุณเองก็ควรจะพักผ่อนเหมือนกันนะคะ คุณเองก็ควรจะพักผ่อนเหมือนกันนะคะ Good night ค่ะ อย่าลืมฝันถึงฉันบ้างนะ ถ้าให้ผมฝันถึงคุณ เขาไม่เรียกว่าฝันดีหรอกนะธัญญา มันเป็นฝันร้ายซะมากกว่า และเขาก็แกล้งถอนหายใจออกมา เฮ้อ คุณนี่ใจร้ายจริงๆ ในยามตื่น ผมก็ต้องเห็นคุณมาป่วนผมอยู่ตลอดเวลา แม้แต่ในเวลาที่ผมหลับ คุณก็ยังจะมาเกาะติดผมอีกเหรอ คุณรู้ไหมคะเมฆว่าคุณไม่มีทางสลัดฉันออกไปจากชีวิตของคุณได้หรอก เพราะฉันจะเป็นเหมือนเงาของคุณ และจะคอยติดตามคุณไปทุกหนทุกแห่ง แต่ว่าฉันไม่ได้พอใจที่จะเป็นเพียงแค่เงาตามตัวของคุณเท่านั้นหรอกนะคะ ที่จริงแล้ว ฉันอยากจะเป็นหัวใจของคุณมากกว่า คุณว่าฉันจะมีสิทธิ์ไหมคะ แต่หญิงสาวไม่ได้อยู่ฟังคำตอบจากเขา เธอเดินออกจากห้องนอนไปแล้ว พร้อมกับปิดประตูไว้อย่างเดิม ยังหรอกธัญญา อย่างน้อยก็ยังไม่ใช่ตอนนี้ เขาพึมพำกับตัวเอง และไปนั่งอ่านแฟ้มงานฉบับนั้นจนจบ จากนั้นก็กลับไปที่เตียงเพื่อจะนอนพักผ่อน ชายหนุ่มยิ้มกว้างเมื่อนึกถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งจะผ่านไป ริมฝีปากของเธอที่เขาได้สัมผัส มันช่างหอมหวานซะจนยากที่จะลืม เมคินส่ายหัวก่อนที่จะหันไปดับไฟหัวเตียง พร้อมกับบอกตัวเองว่าคงจะต้องนอนพักผ่อนเหมือนกัน เพราะพรุ่งนี้ยังมีงานถ่ายแบบรอเขาอยู่ ที่สำคัญเขาไม่ค่อยถนัดงานแบบนี้ซะด้วย ได้แต่หวังว่ามันจะผ่านไปได้ด้วยดี ก็จบลงไปแล้วนะคะกับความสนุกของ EP นี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะสำหรับ EP หน้ามาร่วมลุ้นไปพร้อมกันนะคะว่า การถ่ายแบบของสองหนุ่มและสองสาว Puzzle Girl นั้นจะผ่านไปได้ด้วยดี หรือจะมีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นบ้าง คลิปหน้ามีคำตอบค่ะสำหรับวันนี้ Love Novel Channel by นุชคงต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ